ดีค่ะพี่น้อง FC ยายไฝค่ะ และ FC หมอลำเสียงวิหค มื้อนี้ยายไฝพาพี่น้องมาชมบรรยากาศงานงิ้วค่ะ งานงิ้วที่อำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานที่วันนี้ หมอลำเราจะทำการแสดงอยู่ที่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มาถึงแต่เช้าเพราะว่าเมื่อคืนแสดงถึงตี 2 นะคะ ที่โคราช เมื่อคืนอยู่ที่งาน อยู่ที่โคราชเล่นฮอดตี 2 ค่ะพี่น้อง บ่ได้เล่นสอดแจ้ง ก็เลยมาถึงที่นี่เร็วนะคะ ตอนยายไฝถ่ายคลิปอยู่ที่ประมาณ 4 โมงเช้าค่ะพี่น้อง งานงิ้วเมืองพลนี่ชมฟรีเด้อพี่น้องเด้อ นี่รถหมอลำเฮามาฮอดหมดแล้วเห็นบ่ รถบัสหมอลำเสียงวิหคของเรา มาฮอดจอดถึงกันหมดทุกคันแล้วนะครับ รถหลายพี่น้อง บ่อยากถ่ายติดตอนรถแล่นนี่ก็ได้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศหม่องตั้งเวทีว่าเฮาสิตั้งเวทีอยู่หม่องจั่งใด มีรถก๋วยเตี๋ยวด้วย ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องตั้งเวทีหมอลำค่ะ หมอลำชมฟรีเด้อค่ะเด้อ แต่สถานที่แคบมากนะคะ สถานที่คับแคบ แต่ว่าก็บ่ถึงกับแคบดอกพี่น้องนี่ แต่ว่าหม่องหมอลำอยู่ผัดแคบ หม่องหมอลำอยู่น่ะแคบ เห็นบ่ หลังเวทีแค่นิดเดียว แต่ว่าบ่ได้เล่นสอดแจ้งเด้อค่ะ ไม่ได้เล่นสอดแจ้งนะคะ เล่นแป๊บเดียวเหมือนกันเนี่ย ตี 2 คือกัน ตี 1 ตี 2 เนี่ยแหละพี่น้อง พี่น้องชาวเมืองพลเด้อค่ะ งานงิ้วอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น วันนี้หมอลำเสียงวิหค นกพงศกรนะคะ มาฮอดมาถึงแล้วเด้อแม่เด้อ แม่แม่ชาวเมืองพลนะคะ FC ไฝทองแฟนเพจ FC หมอลำเสียงวิหค มื้อนี้อากาศเป็นจั่งใดแน่พี่น้อง ฮ้อนคือเก่าค่ะ ฮ้อน มีหนาวอยู่มื้อเดียวคือมื้อยโสธร มื้อเล่นอยู่อำเภอกุดชุมนั่น อากาศรู้สึกว่าสิเป็นหนาวๆ จักหน่อย ลมพัดวีวี หนาวสบายสบาย แต่ว่ามื้อนี้ฮ้อนอีกแล้วค่ะพี่น้อง แดดแจ่มแดดจัดมาก แดดแล้วก็บ่มีเมฆมาบังพระอาทิตย์พร้อมค่ะ พี่ๆ คอนวอยของเราก็สู้กันสุดๆ นะคะ บรรยากาศงานงิ้วอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง ชาวขอนแก่นพี่น้องชาวอำเภอพลบ้านไผ่อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งหมอลำนำกันตอนนี้คอนวอยเฮากำลังตั้งเวทีนะคะ ศิลปินของเฮาก็ทยอยทยอยลงมานอนนั่นล่ะมีหม้องนอนอยู่น้อยๆนั่นมุงอยู่นั่น ผู้ลางคนก็นอนนำข้างถนนหนทาง ว่าแต่มีฮ่มนอนได้หมด เพราะว่ามันง่วงแม่นบ่ค่ะพี่น้อง มันง่วงเต็มที่แล้วนอนจั่งใดก็หลับนอนจั่งใดก็ได้ พุ่นหัวหน้าข้อยยิ้มยามๆอยู่พุ่น กำลังใจจากพี่น้องคือสิ่งสำคัญ คือน้ำทิพย์ชโลมหัวใจให้ศิลปิน ได้ยืนหยัดอยู่ได้ได้มีเรี่ยวแรงในการต่อสู้ ในแต่ละวันต้องสู้ สู้กับอากาศที่ร้อน สู้กับสถานที่ในแต่ละวันที่ไม่เหมือนเดิม บางวันก็กว้างใหญ่ไพศาลบางวันก็แคบจนไม่มีที่จะนั่งจะยืน นะคะ วันนี้หลังเวทีรู้สึกว่าจะแคบมาก พี่ๆคอนวอยขยับเข้าไปชิด ด้านหลังมากเพราะว่าทางหน้าก็คือกว้างอยู่เพิ่นคือหยับเข้าไปไกลคักแท้ นี่นะครับบรรยากาศเบื้องท้องฟ้าพี่น้อง หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ ซาบซึ้งในน้ำใจไมตรีของพี่ของน้องเมื่อคืนอยู่โคราชก็มีแม่ๆมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินอีกแล้วนะคะ แม่ๆแม่ฮักของหัวหน้านกพงศกรเพิ่นก็มาแกงหน่อไม้สู่กินค่ะเมื่อคืนนี้ แกงเปอะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ฟักทองใส่เห็ดใส่ผักนะคะ เป็นแกงเปอะแบบอีสานบ้านเฮาน้องๆทีมงานกับชื่นชอบกันสดกันว่าซั่น นี่ล่ะค่ะบรรยากาศงานงิ้วเนาะค่ะเนาะแม่ไฝนอนตื่นขึ้นก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ตามคำมั่นสัญญาคันเมื่อใดมีบรรยากาศที่บ่เหมาะสมหรือว่า บ่สามารถถ่ายได้ก็สิบ่เห็นเนาะค่ะแต่ว่าโดนๆก็สิมีงดอยู่เทื่อหนึ่งเนาะ คือมื้ออยู่อำเภอสำโรงงานกลุ่มเขาใหญ่นั่นถ่ายบ่ได้เพราะว่าเพลงค่ะพี่น้อง มีเสียงเพลงลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง ไม่สามารถถ่ายได้แต่วันนี้ถ่ายได้นะคะวันนี้ถ่ายได้ ยังไม่มีร้านค้าเปิดเพลง หือ เอาแถวนี้รถบัสบ่ได้ บ่ได้เลย มันอยู่ทางนอก เอาตั้งไว้ ตั้งเลย เดี๋ยวมันสิบ่ได้ตั้ง จองไว้เลย เดี๋ยวมันสิบ่มีหม่องนั่ง มันแคบ อันนี้อ้ายเพิ่นเป็นผู้ดูแลชุดให้แม่ไฝ แม่น บ่ได้ บ่ได้ หม่องหั้นบ่ได้ อันนี้น้องเขาดูแลกางเต็นท์ให้แม่ไฝนะคะ พี่น้อง แม่ไฝจ้างเพิ่นดูแลเต็นท์ ดูแลเต็นท์น้อยให้ เดี๋ยวเดินไปดูข้างๆ งานสินค้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ร้านยังบ่ทันได้เปิดเลย บ่ทันได้มีเสียงเพลงปานใดพี่น้องนี่เห็นบ่ ร้านค้าร้านขายยังไม่ได้เปิดนะคะ เสียงเพลงก็เลยยังไม่มี แม่ไฝนอนตื่นขึ้นก็สิไปหาย่างเลาะ หากินกาแฟซะก่อน โอ้ย ร้านค้าหลายคักเลยพี่น้องเบิ่งดู พุ้นน่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่เปิด เขายังปิดร้านกันอยู่ เขายังไม่เปิด ร้านค้าร้านขายสินค้าเยอะมากพี่น้อง เขายังไม่เปิด เขาจะเปิดประมาณช่วงบ่ายๆ หรือเปล่า เยอะจริงๆ ทางพุ้นนี่สุดสายตาเลยค่ะ อย่าลืมมาย่างเลาะชมเลาะเที่ยวกันเด้อ มื้อแลงเด้อ มาเดินซื้อสินค้า เทศกาลงานงิ้วพาลูกพาหลานมาเดินเที่ยวนะคะ เดินเที่ยวเดินเลาะนะคะ หาซื้อสินค้ากันค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ แล้วแม่ไฝก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ โอ้ย แล้วเบิ่งแน่พี่น้องละ บักหลายคัก พู้นรถบัสหมอลำจอดอยู่พุ้นค่ะ พาชมบรรยากาศค่ะ ไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียวเลยวันนี้พี่น้องเอ๋ย แดดแจ่มแจ่ม บ่มีเมฆ บ่มีขี้ฝ้า ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าขี้ฝ้า ภาษาไทยเอิ้นว่าเมฆ <laughs> ก้อนเมฆ ไม่มีมาบดบังพระอาทิตย์ให้เลย แล้วก็อากาศก็ไม่หนาวค่ะ อากาศร้อน โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณความรู้สึกดีๆ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงเฮงรวยรวยตลอดกาลจ้า บ๊ายบาย